ม้วนกันต่อกันแล้วกันค่ะ หัวใจตลอดงามกับบ่ฮอลอยว่าซอยเว้าดีๆน้องนี่ยังอ่อนสู้สิซ้อนแต่น้องบ่มีใครบ่สงสารความหักความนางมาโลดเด้อพี่อย่าลงลวงหลอกให้หลงว่าที่กันหักอีหลี ถามพี่ข้าดู ขอเสียงคนอีสานดังๆเลยค่ะ มือนอนก่อนซอยกันเด้อแม่เด้อ มือนอนก่อนหวานๆเด้อค่ะ เจ้าแม่เจ้า โอ้ยได้ใจว่าหกใจกับไฟมันจัดตาหกใจกับไฟมันสั่นมันใส่นางลำมาตามนี้ยอดสร้างบ่ตอนไหนว่าพี่แน่สร้างบ่ตอนไหนว่าพี่แน่เห็นตาป้าแหล่แต่เวอร์ลงหัวโลกน้องที่เจ้ามันเสียงหากเพียงมองห่างห่างคนคือน้องจับจองได้มาเด้อคุณพี่จับจองได้มาเด้อคุณพี่น้องพักดีดอกอายจะได้เจ้าหักนะเงินลูกหลานกับการทางไม่เดินเงินลูกหลานกับการทางไม่เดินสร้างบุญลอยลงเพิ่นเดินฝากแม่ซอย ยอดความหักหลายสองมันไฟไปบ่ทันที่หอยบอกมีคนคุ้มคนอ้อยบ่จังใส่เสนอไม่กลางกอยบ่จังใส่เสนอไม่กลางกอยกลางกอยาแม่กลาหัวใจลายังบอกยังแดงน้องแยกก็ยังเป็นแฟงแฟงหัวใจยังแดงอยู่บังลาจะผูหัวใจยังแดงอยู่บังลาจะผู ยืนห้อยสู้แฟนสู้ยังห่างยืนห้อยสู้แฟนสู้ยังห่างหัวใจยังอ้างว้างลงของคอยดีถ้าแต่พี่ผู้มาดังเจนสาวที่เป็นคนใดสู่แฟนของน้องจับจองไว้จะขอเล่นแฟนเบิ่งจับจองไว้จะขอเล่นแฟนเบิ่งก็ยังมาใส่เสมอคำเกิดว่านอนแก้วอ่อนซ้อนแก้วอ่อนซ้อนได้ยังอ่อนอ่อแอมาแน่มาเดี๋ยวมาเบิ่งใจสาวน้อย I love you ถูกไอ้ตัวที่ว่าหัวใจถ้าเด้ออายแม่นผู้ใดเป็นผู้คอย ไม่จับจองที่มองที่หาที่นางลอย ใจสมอย ก็ยังมาน้อยเนื้อคู่น้องก็ยังมีคู่เขาละกันคู่ยามเช้าคนคือเฮาสิบ่มีผู้มักแต่บ่ดอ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  หายพอ ที่เป็นผู้จังใดเด้ ขอเสียงแดนเซอร์หน่อยค่ะ ใจเย็นเย็นคนทนลอยใจเย็นเย็นคนทนไว้หัวใจสาวทำน้อยน้อยบ่เคยตาเดียวไว้ใจหักมาประตูใจเราผู้บ่ทันเคยพอ ผู้บ่เคย น้อยเห็นจอย ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นอายสัมผัสคนอื่นเขามองบ่เห็นเสียใจน้องนี่เจ็บหลายๆเศร้าสายบ่เห็นอายมาบ้านที่จริงน้องก็ยังตามหาเดี๋ยวมีคำทิ้งชาติก็ยังแนมหาบ่พอ เดินใจเด้อเดินวันยังเซแล้วก็แก้วบ่รอฝากบ่เห็นพันมาพออายมารอให้น้อยกมา เชิญเชิญ นัดกันอยู่กันเลยเด้อนัดกันอยู่กันเลยเด้อมาเจออยู่กันเด้ออะไร อะไรอะไร อะไร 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 ตกตะลึงอายมีคู่แล้ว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 เลยแซวไปบ่เศร้าแค่เราเข้ามามีคู่น้องยืนดูอยู่หน้าเด้งดึงตกตะลึงน้องมาอยู่เจอสัญญาณเจอบ่เห็นอายบ่เห็นอาย ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นตามอยากไปเซเว่นก็ยังบ่เห็นหน้าอ้ายสองทางคนยืนเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องนี่เต็มใจหลายเป็นโสดจะตายบ่เห็นอ้ายมาบ้านที่สิงดอกกะยางตามหาเที่ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอเจ็บใจเด้จนว่ายังเทน้ำตาแตกตลอดตาบ่เย็นมามาขออายมารอให้น้อยยกทางนิดหนึ่งพี่น้องเอ้ย นัดกันอยู่กับเลยเด้อนัดกันอยู่ข้างเลยเด้อก็เลยมาเจออยู่กันดึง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  ตกตะลึงไอ้มีคู่แล้วแววคู่แววคู่แววจะได้ไปแววให้บ่เศร้าแต่เราเข้ามาเป็นคู่น้องอยู่อยู่หน้าเด้งดึงตกตะลึงน้องมายืนตาหนังสือบ่เห็นอายบ่เห็นอาย ได้เนอะพิเศษสาวโสดในรอบนี้นะจ๊ะ ขอเสียงคนโสดอีกรอบเลยค่ะ ฮักไอ้สตาเป็นสินค้าบอกน้องไม่อยู่ฮักไอ้ที่สุดแต่ว่าน้องคนนี้บ่ลงสเปคน้องฮักกินตาฮักแต่ก็คงแต่น้องต้องเลยคงเพราะมีคนคู่ในใจ เสียน้องฮักได้คนดาที่นามเธอชอบที่รอตลอดแต่ฮักเขาเป็นไปบ่ได้ หากอยู่แต่ว่าน้องมีคนข้างกายว่าตัวกายไม่ลาที่ที่ชานี้บ่แม่นของเขาเตรียมตัว ฮักอะไรอยู่แต่ว่าหนูน้องมีผัวแล้วมันบ่แม่นแนวบ่อยากที่ไหมต้องมีน้ำตาฮักอะไรเด้อแต่ว่าเธอมาผิดเวลาโชคดีเด้อที่น้องสาเขาเจอกันซาเกินไปอีกรอบนะจ๊ะ แต่จังไม่มีโอกาสคงจะได้จะมาพอกันไม่ฮักอายหลายแต่น้องเห็นบ่ได้บ่ได้น้องเห็นเขาบ่ได้เห็นบ่ได้น้องเห็นบ่ได้ใจอายบ่ต้องถือสามีเขาอยู่ที่คนละมองแต่โดนน้องที่เขาบ่ได้ถึงฮักอายหลายก็บ่สู้ฮักอายพังอยู่ แต่น้องมีผัวแล้ว ขอเสียงสาวโสดอีกรอบหน่อยค่ะ ผู้ใดโสดส่งเสียงเลยเออ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ อีกรอบนะจ๊ะที่รักจ๋า หากหลายหลายอยู่แต่ว่าหนูก็มีผัวแล้วมันบ่เป็นเมียบ่อยากที่ไผต้องมีน้ำตา หากหลายหลายเด้อแต่ว่าเธอมันมีแฟนโชคดีเด้อที่รักจ๋าโอ้เจอกันจ้าเอินไปกำลังไปจ้า ก็จะไม่มีโอกาสพูดละเด้อจะมาพอกันไหมฮักหลายหลายเด้อจะลองเฮ็ดบ่ได้บ่ได้ต้องคิดเขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้น้องเฮ็ดบ่ได้ใจที่อายบ่มีที่ว่ายืนที่บ่ตาโดยน้องเขาบ่ได้ถึงฮักหลายหลายก็บ่สู้ฮักอายพังอยู่ แต่หนูมี ผัวแล้วเออ ตัวแม่จ๋าหน่อยเร็ว ด้านหลังมาจากไหนเนาะ มีเอวใจเอวเด้อผู้บ่าวเด้อ ขอบคุณนะจ๊ะ ยาวอ่ะ ขอบคุณแบงค์สีม่วงด้วยนะจ๊ะ แข่งสีเหล้าออกตลอด คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยและยังน่ารักอีกด้วยไม่ต้องว่าตัวเองสวยจะชมแนวที่ไหน ชายคนใดที่มองผ่านตาเป็นเพราะวาสนาเขามีเวทุกไป ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันอยากต้องนางที่เพชรพลอยไปวันบานขอบคุณแม่ดาวนะจ๊ะ สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องแซวรู้ตัวนะเธอ ขนาดแม่ใจเล็กถึงสิบเมตรถึงได้เจ็ดเพราะเราเรียนกันหนุ่มไหนชอบก็เชิญจีบเอาเลยตาที่ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะขอบคุณ
โอ้มาหลกฝรั่งเลยเว้ยมือนี่
เอา
แต่เก่าคือยังจุงพระจุงพระอยู่หุ่น
จุ่มพาจังไหน ยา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 คืออยู่ในวัดในว่าอยู่ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะเด้อขอเสียง เอฟ ซี สาวหน่อยดังๆแม่จ้า เอาเดี๋ยวก่อนเด้อผู้ใดเมื่อกี้เอาเป็นเอาตายเดี๋ยวเนาะ
เอาข้างไข่เนาะ
อยู่ใส่
ใช่ล่ะ
เอา
เอา
เอา มันแม่นบ่นี่ให้ผิดคนบ่ ป๊าดอันทางนี้ร้องเพลงเอาลงว่าตายในอายคือบ่ให้หนูเนี่ย ขอบคุณคุณแม่ค่ะคุณแม่น่ารักมากเลยนะจ๊ะ น่าหักแห้งแต่ว่าอายว่ามันนั่นคิดบัญชีน้ำหนาเด้อ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะจ๊ะพอดพ่อเต็มมิลีเนอกวันนี้เนาะ
ว่าจังไง เอาว่ามันพี่น้องทั้งวิหารแดงสิบ่หลาย
แม่
ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีที่มายามพี่น้องทั้งวิหารแดงขอบคุณพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์ที่ให้โอกาสขอบคุณเสียบอยด้วยนะครับขอบคุณทีมงานผู้จัดครับขอให้ร่ำรวยมั่งมีทุกท่านนะครับ
ปีหน้าเป็นตาจ้างอีกบ่พ่อ
เป็นแต่คือวะบัว
ปีหน้าเป็นตาจ้างอีกบ่จ้าแม่จ้า เอาขอเสียงคนสิจ้างต่อหน่อยเร็ว
จ้า เสียงห้องก็เสียงแปลกๆ
เดี๋ยว เดี๋ยวกันผู้ใดก็กรีดว่างั้นน่ะผู้สาวทางไหนกรีด
อู้ทางต้นไม้อยู่
โอ้ยเนาะ อันเขาให้มาอยู่ข้างหน้าตัวไปอยู่หยังข้างต้นไม้น่ะ
อาศัยว่าจะ
ผู้บักแง่หนึ่ง
อาศัยว่า
เดี๋ยวเอื้อยมานี่เอื้อยเอื้อยเอื้อยมานี่
ฮะ
มานี่มานี่มานี่
อาศัยว่าจังหวะเซ่สิว่าลมจะได้ อ่า
ถือแก้วเบียร์อีกดิ
อือ
อันบ่เมาบ่กลับแม่นบ่ค่ะ อ๋อใช่ค่ะอันหนูขอเบิ่งหนึ่งสเต็ปเนี่ยเร็ว ได้บ่
ได้ค่ะ
เตรียมโต๊ะเต้นเด้อเอาวางแก้วเกียร์ก่อน
เออเอาฝากไว้ก่อนนี่
อ่ะ อ่า
เอ้า
อ่ะเตรียมโต๊ะเด้อ หนึ่งสองสามแน่นอนนอนเอ้ย เราเอ้ยนางเอ้ยเอ้ยนางเอ้ยเด้อเทเด้อเด้อเทเด้อเด้อเทเด้อเด้อเด้อเทเด้อ แน่นอนนวลเคยเราเอ้ยนางเอ้ยเอ้ยนางเอ้ยเราเอ้ยนางเอ้ยเอ้ยนางเอ้ยเด้อเทเด้อเด้อเทเด้อเด้อเทเด้อเด้อ เอาแม่พูดตามเต้นแข่งไปเนี่ย พี่บอล แน่นอนนวลเคยเราเอ้ยนางเอ้ยเอ้ยนางเอ้ยเราเอ้ยนางเอ้ยเอ้ยนางเอ้ยเด้อเทเด้อเด้อเทเด้อเด้อเทเด้อเด้อ